สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัพโคนี่บินดุนะครับ คือผมได้ตัวนี้ตั้งแต่มันเข้ามาแรกๆเลยตั้งแต่ปีแรกเลย แต่ว่าเอานอนคลังเอาไว้เพราะว่าผมได้เลิกเล่นไปนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาตอนไม่กี่เดือนนี้เองใช่ แต่เห็นว่ามันเป็นตัว meta ก็เลยจะเอามา เล่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องอัพเป็น 9 ดาวก่อนนะครับ เดี๋ยว ใส่เป็นอัพเลเวลก่อนนะครับ ใส่ไปเลย 4 ตัว เอา 5 ตัวเดี๋ยวเอาออกก่อนเผื่อทำเป็น max นะครับ ตอนนี้เลเวล 116 แล้วนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวยัดกบ EXP ไปเลยนะครับ กบ EXP 9 ดาวนะ เป็น 147 นะครับ เลเวล โอเค แล้วก็เดี๋ยวยัดกบเป็นกบ 9 ดาว max นะครับ ที่เป็นข้ามขีดจำกัดนะครับ มีอยู่ 3 ตัวนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็จะได้เป็น อีก 1 ตัวจากกระดานหมุนนะครับ ก็จะได้เป็นโคนี่บินดุนะครับผม โอเค เดี๋ยวอัพเวลให้มันตันก่อนนะครับ ตอนนี้เท่ากับเราบวก 3 แล้วนะครับ คืนนี้ได้อีก 1 ตัวก็จะเป็นบวก 4 นะครับ ก็จะเป็น 9 ดาว max นะครับ เดี๋ยวหาตัว ตีบวกก่อนนะครับ เจสสิก้า เอาดีไหม ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวรีหาความสามารถก่อนนะครับ ความสามารถเฮือกสุดท้ายนะครับของตัวนี้ ใช่ ต้องเป็นความสามารถที่ดีที่สุดสำหรับตัวนี้เลยนะครับ เรามีตั๋วทั้งหมด 8 ใบ เดี๋ยวรีหาเลย โอ้ ได้เป็นพีชีพ กดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ขีปนาวุธ เอาใหม่ ปึ๊บ เฮ้ย ได้แล้ว เฮือกสุดท้ายนะครับ โอเค เท่ากับเป็นโคนี่บินดุเลยนะครับผม โอเคครับ ตัดมาเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เป็น 9 ดาวแม็กแล้วใช่ไหม เรายังขาดเกียร์อยู่นะครับ ที่จะทำให้เป็นโคนี่บินดุที่สมบูรณ์นะ เนื่องจากคลิปอัพโคนี่กับคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่แบบหลายวันมาก เป็นคลิปดองอะครับ ใช่ เราก็เลยจะมาสุ่ม คริสต์มาสเข้ามาพอดีนะ แล้วเราก็เลยจะสุ่มหาปืนคริสต์มาสกันนะครับ เพื่อให้ทำเป็นโคนี่บินดุที่สมบูรณ์นะครับ โอเค รอบแรกไปเลย เปิด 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 ปืน ปืนคริสต์มาส โอ้โห ไม่ได้นะครับ รอบแรก คือก่อนหน้านี้ผมสุ่มไปทั้งหมดประมาณ 4,000 รูบี้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้ เนี่ยสุ่มไอ้ฮิจิคาตะ special เนี่ยแหละ ส่วนตอนนี้ผมจะเปิดสลับกันนะครับ ให้แบบคริสต์มาสแล้วก็เป็นฮิจิคาตะ special นะ เผื่อเอามาใส่กับบอสมืดอะครับ โอเค เปิด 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 ฮิจิคาตะ special โอ้โห ไม่ได้อะครับ คือก่อนหน้านี้ 4,000 รูบี้คือไม่ได้เลย ไอ้เกลือมาก ไอ้ skin เอ้ย ไม่ใช่ ไอ้ฮิจิคาตะ special เนี่ย เกลือมาก เสียใจมากเลยครับ แต่ไม่เป็นไร เรามันเกลืออยู่แล้วอะเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดตามหาปืนต่อเลยนะครับ เปิด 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 โอ้ย เรดาร์ชั้นเยี่ยม ลีโอนาร์ด 7 ดาว ไม่ต้องการเพื่อนต้องการปืน โอ้โห เสื้อคริสต์มาส ไม้กวาดสายฟ้า โอ้โห ครั้งที่2แล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 500 รูบี้แล้วนะ เปิดได้อีกตู้ละ 1 ครั้งนะครับ เราจะมาเปิด ตู้นี้ต่อเพื่อเอาไปใส่บอสมืดกันนะครับ ส่วนบอสมืดผมยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวรอมาวันที่ 27 นะครับ ทิ้งท้ายนะ โอเค ดูแมลง โอ้ ไม้กวาด โอ้ รองเท้า โอ้ย โค้ชเสื้อโค้ท นกฟินิกซ์ ขอฮิจิคาตะ โอ้โห ไม่ได้อะเพื่อน วงการเกม โอเค เดี๋ยวเปิดเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ขอเป็นปืนคริสต์มาสเถอะ โคนี่บินดุเราจะได้แบบ บินดุดุแบบสมบูรณ์เลยนะครับ ปึ๊บ ปืน คริสต์มาส มาเถอะ เอ้ย อุ้ย รอบสุดท้ายพอดี แต่ว่าค่าเพิ่มความเร็วมันน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเอามาใส่ให้โคนี่บินดุเรานะครับ ก็ได้อยู่ <sighs> โล่งแล้ว ได้มา นึกว่าจะไม่มีได้เกียร์อะไรแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเปิดการันตีกันนะครับเนี่ย 25 ครั้งแล้ว คือรอบแรกผมได้เป็นแว่นไปอะครับ แว่นตา ซึ่งแบบการันตีรอบแรกเสียใจมาก ไปการันตีรอบที่2 ขอเป็นฮิจิคาตะ special กระโดด 8 ครั้งนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 เปิด ปุ้ง โอ้โห ไม่นะ ทำไมได้เสื้อ 7 ดาวเองอะอยากได้เป็นฮิจิคาตะ special นะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมได้ไปทำการอัพเวล 1 เวลนะครับ เพื่อให้มี 200 ruby นะครับ ให้เปิดพอฮิจิคาตะ special นะ เหลืออีก 5 ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ใกล้หมดเวลาแล้ว โอเค ไปเปิดกันเลย ยกเลิกก่อน โอเค เปิด ปึ๊บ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 โอ้ฮิจิคาตะมาเถอะนะ เปิด เปิด ฮิจิคาตะ special จะได้ใส่ให้บอสมืดนะครับ โอ้โห เสียดายอ่ะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอื้อเอาอีก 2 ครั้งนี่นี่ โอ้โห เสื้อมา 2 อันเลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสไว้สุ่มให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณครับ